เรียกได้ว่าสิ่งที่ฮือฮาที่สุดจากการฟอร์มคณะรัฐมนตรีแพทองธารที่หนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐพังไม่เป็นท่าเมื่อร้อยเอกธรรมนัสแตกหักกับลุงป้อมงานนี้ตระกูลวงษ์สุวรรณอาจถึงปิดฉากทางการเมืองเมื่อได้นายกแล้วก็ต้องหาคณะรัฐมนตรีซึ่งการหารัฐมนตรีทำให้พรรคร่วมต่างๆเกิดอาการเขม่นกันขึ้นมาโดยเฉพาะลุงป้อมกับผู้กองธรรมนัสจากพรรคพลังประชารัฐเพราะก่อนหน้านี้ลุงป้อมกับนายทักษิณก็ขิงกันมาอย่างยาวนานพอสมควรแล้วย้อนกลับไปในอดีตระหว่างลุงป้อมกับอดีตนายกทักษิณถือเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานถึงแม้ลุงป้อมจะออกมาบอกว่าไม่ได้อยู่ในคณะรัฐประหารลุงตู่ทำเพียงคนเดียวซึ่งไม่มีใครเชื่อคำพูดนี้เพราะในวงการการเมืองต่างรู้กันดีว่าการรัฐประหารในช่วงนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกก็คือกลุ่มลุงสามปอนั่นเองที่เป็นคนวางแผนและร่วมมือกันแล้วก็เล่นงานนายทักษิณเพราะฉะนั้นมันก็คือความแค้นที่ฝังหุ่นกันมานานแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ทางการเมืองว่าด้วยเรื่องอำนาจทำให้คนบางกลุ่มต้องจับมือกันที่ผ่านมาลุงป้อมกับนายทักษิณที่จับมือกันมาไม่ถึงปีต่างคนต่างถือมีดไว้ข้างหลังและพร้อมจะแตกหักกันได้ตลอดเวลาถึงขนาดที่นายทักษิณเคยบอกเองว่าที่มันวุ่นวายและมีปัญหาทุกวันนี้ก็เพราะคนที่บ้านในป่านั้นแหละแค่คำพูดของนายทักษิณแค่นี้ก็รู้แล้วว่าทั้งคู่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานขนาดไหนและสิ่งที่ยืนยันได้ดีที่สุดก็คือสวสี่สิบคนได้ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์นายเศรษฐาทวีสินซึ่งที่มาของสี่สิบสวก็คือกลุ่มของลุงป้อมทั้งนั้นในเมื่อต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเลิกลากันง่ายๆขนาดร่วมรัฐบาลกันแล้วก็ยังมีแทงข้างหลังกันอยู่เรื่อยๆซึ่งเรื่องนี้นายทักษิณไม่ได้ออกมาพูดอะไรแต่มีคนออกหน้ามาพูดแทนโดยนายภูมิธรรมตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งตอนนี้อยู่ในตำแหน่งรักษาการได้บอกกับนักข่าวว่าให้ไปถามลุงป้อมให้หน่อยการที่ลุงป้อมไม่ไปโหวตคุณอุ๊งอิ๊งไม่อยากร่วมรัฐบาลหรือว่าพอแล้วเพราะทุกพรรคส่งรายชื่อรัฐมนตรีมาให้หมดแล้วขาดแค่พรรคพลังประชารัฐซึ่งนายภูมิธรรมบอกว่าบางพรรคไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วจะเปลี่ยนใครเปลี่ยนอะไรได้ทั้งนั้นเห็นไปตบหัวนักข่าวไม่สบายใจก็น่าจะรู้ตัวเพราะผมไม่กล้าคุยด้วยเห็นอารมณ์ไม่ดีซึ่งเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาพรรคพลังประชารัฐฝั่งลุงป้อมนั้นเองแต่ว่างานนี้ทำให้เราเห็นอีกบุคลิกหนึ่งของลุงป้อมที่เราเคยคุ้นเคยกับวลีที่ว่าไม่รู้ไม่รู้มาตลอดแต่เวลานี้ลุงป้อมเดินสายให้สัมภาษณ์เรียกได้ว่าตอบหมดไส้หมดพุงเรื่องการจัดตั้งคณะรัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้ลุงป้อมรู้แล้ว รู้ว่าเขากำลังจะเอาออกจากคณะรัฐมนตรี จึงต้องออกตัวแรงกว่าปกติ โดยลุงป้อมออกมาแก้ตัวว่า ที่ตนเองไม่ได้ไปโหวตนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ก็เพราะวันนั้นไปร่วมงานเลี้ยงรับนักกีฬาโอลิมปิก เริ่มจากนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ไม่ต้องการให้คนมีประวัติในด้านลบเข้ามาร่วมคณะรัฐมนตรี ซึ่งรอบนี้พรรคเพื่อไทยต้องเข้มงวดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรี เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย อดีตนายกเศรษฐาทวีสิน ที่แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี จนทำให้ตัวเองต้องพ้นจากเก้าอี้ ไฮไลท์ที่คอการเมือง ให้ความสนใจ และติดตามอย่างใกล้ชิดตอนนี้ อยู่ที่ความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐ ที่มีลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค เพราะเกิดรายการชิงเหลี่ยมกันภายในพรรคพลังประชารัฐทันที หลังจากอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีข่าวตามออกมาว่า นายใหญ่ได้กำชับหนักแน่น จะต้องไม่มีคนจากตระกูลวงษ์สุวรรณร่วมรัฐบาล หลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวตามมาว่า ลุงป้อมได้ต่อสายเคลียร์กับนายทักษิณเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณจะยังคงเป็นรองนายกรัฐมนตรี ควบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามเดิม ส่วนนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ ขณะเดียวกัน ในโลกอินเทอร์เน็ตก็มีการแฉว่านายสันติพร้อมพัฒน์ก็มีปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติในด้านมาตรฐานจริยธรรมเช่นกัน จากเรื่องทุจริตการสอบที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยให้คนอื่นสอบแทน จนทางมหาวิทยาลัยต้องลงโทษ ลบชื่อออกจากทะเบียนนักศึกษา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา สัญญาณแตกหัก ระหว่างลุงป้อมหัวหน้าพรรคกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในฐานะเลขาธิการพรรคก็เกิดขึ้น เมื่อร้อยเอกธรรมนัสออกปากตัดขาดว่า หก ปีที่ผ่านมา ผมรับใช้พลเอกคนหนึ่ง มามากพอสมควรแล้ว ใช้ให้ผมไปตายผมก็ไปตาย ท้ายที่สุด พอเจออุบัติเหตุทางการเมือง ผมว่าผมพอแล้ว ซึ่งคำว่าพอแล้ว ของผู้กองธรรมนัสก็อาจจะหมายความว่า เขาไม่เป็นรัฐมนตรีก็ได้ แต่ว่าจะเอาคนของตัวเอง เปลี่ยนขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีแทน มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมา แม้ไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆ แต่ใครๆก็รู้ว่าหมายถึงลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งงานนี้ว่ากันว่าร้อยเอกธรรมนัสน่าจะแตกหักกับลุงป้อม จนเป็นที่มาของการแถลงข่าว ประกาศแยกทาง และเตรียมวัดกำลังภายใน กับนายเก่าทันที โดยนัดสสสามสิบคนที่อยู่ในกลุ่มของตนไปรับประทานอาหารกลางวันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขณะที่ลุงป้อมก็นัดสสในเครือข่ายไปรับประทานอาหารกลางวันที่บ้านป่ารอยต่อเช่นกัน ถ้าจะบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสไปหักกับลุงป้อมก็คงจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ เพราะที่จริงแล้วลุงป้อมไปหักร้อยเอกธรรมนัสก่อน เพราะการส่งรายชื่อคณะรัฐมนตรีไป โดยไม่มีรายชื่อร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรี ทำให้งานนี้ผู้กองธรรมนัสต้องเอาคืนบ้าง ขณะที่นายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคเล่นบทเหยียบเรือสองแคม ประกาศว่าจะอยู่กับลุงป้อม ซึ่งตัวเองไปกินข้าวที่บ้านป่ารอยต่อ แต่ส่งเมียตนเองสสเพชรบูรณ์ ไปกระทรวงเกษตร ยืนข้างร้อยเอกธรรมนัส คือนางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ภรรยานายสันติ และสสเพชรบูรณ์เขตห้า ภาพในทางการเมืองที่เห็นในตอนนี้คือ กลุ่มผู้กองธรรมนัสได้ประกาศแยกตัวเป็นอิสระ จากหัวหน้าป้อมเป็นที่เรียบร้อย เพียงแต่ยังต้องทนอยู่ร่วมพรรค เพราะถ้าออกมาเองโดยไม่ถูกขับออก ก็จะสิ้นสภาพสสทันที แต่ถ้าถูกขับออก ก็พร้อมที่จะไปสังกัดพรรคกล้าธรรม ที่ส่งคุณนฤมลไปเตรียมเป็นพรรคสำรองไว้แล้ว หลังจากนี้เราอาจเห็นภาพการเสนอชื่อ ผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ เป็นสองโผคือโผหนึ่งจากลุงป้อมหัวหน้าพรรค อีกโผหนึ่งจากผู้กองธรรมนัสเลขาธิการพรรค ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญทางการเมือง เพราะก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสเคยแตกหักกับพลเอกประยุทธ์มาแล้ว ตอนนี้มาแตกกับพลเอกประวิตรอีกครั้ง อย่างไรก็ดี เชื่อว่าในมุมของพรรคเพื่อไทย ก็ยังต้องการพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมี สี่สิบ สสอยู่ร่วมรัฐบาล เพื่อความมีเสถียรภาพ แต่เมื่อพรรคมีปัญหาภายในเช่นนี้ ก็ต้องเลือก ระหว่างคนบ้านป่ารอยต่อ กับคนบ้านพะเยา แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าดูจากรายชื่อรัฐมนตรีแล้ว อาจจะตกม้าตายกันหมด ก็เพราะว่าคณะรัฐมนตรีชุดที่ผ่านมา คุณสมบัติสุ่มเสี่ยงอยู่หลายคน ดำรงตำแหน่งกันมาแบบหนาวหนาวร้อนร้อน แต่ก็อยู่กันมาเป็นปีๆ พอมีการปรับคณะรัฐมนตรีคราวนี้ จึงต้องวิ่งหารายชื่อ วิ่งเช็คคุณสมบัติ และตรวจสอบทางกฎหมายกันใหญ่ เพราะมีกรณีของนายเศรษฐาทวีสินเป็นที่ตั้ง ที่ไม่ได้ขาดคุณสมบัติ แต่ความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรม ทำให้ต้องไปไล่รายชื่อใหม่ คนที่จะเป็นรัฐมนตรี เริ่มตั้งแต่ร้อยเอกธรรมนัสที่มีประวัติคดียาเสพติดที่ต่างประเทศ แม้ศาลรัฐธรรมนูญไทย จะวินิจฉัยไปแล้วว่า ไม่ขาดคุณสมบัติ แต่ประเด็นก็คือ ขาดเรื่องจริยธรรมหรือไม่ ความซื่อสัตย์เป็นประจักษ์หรือไม่ ซึ่งอาจจะมีคนเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นได้ ขณะที่นายชาดาไทยเศรษฐ์เคยต้องคดีจ้างวานฆ่า แม้ต่อมาศาลจะยกฟ้อง แต่ผู้ร้องอาจบอกว่าคุณสมบัติความซื่อสัตย์เป็นประจักษ์หรือไม่ หรือนายสันติพร้อมพัฒน์ที่เคยถูกข้อหาให้คนอื่นปลอมแปลงบัตรตัวเอง เข้าไปสอบที่มหาลัยรามคำแหง ถึงแม้ต่อมาจะมีการพิสูจน์ทราบไปแล้วก็ตาม หรือนายเอกนัฏพร้อมพันธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติ เคยโดนศาลสั่งจำคุกคดีกบฏกปปส ซึ่งรายชื่อที่กล่าวมา เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วทั้งนั้น แม้จะมองว่าไม่ขาดคุณสมบัติ แต่การโดนสั่งจำคุก การเป็นข่าวต่างๆในหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งเรื่องเหล่านี้อาจมองได้ว่ามันขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ซึ่งเป็นการบ้านที่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรทำให้การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ ค่อนข้างลำบากยากเย็น และใช้เวลามากกว่าปกติ ซึ่งถ้าดูจากโมเดลของนายเศรษฐาแล้ว ถ้ามีการแต่งตั้งคนที่ขาดคุณสมบัติขึ้นมา คนที่จะโดนเล่นงานก็คือ อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั่นเอง ซึ่งรอบนี้ถือเป็นงานหนักของพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคร่วมรัฐบาลยังเดินหน้า ยังส่งรายชื่อรัฐมนตรีมาเหมือนเดิม เพราะถ้าไม่ยอมส่งรายชื่อ บ้านอาจจะแตกเหมือนพรรคพลังประชารัฐก็เป็นได้ ซึ่งพรรคที่จะปวดหัวที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทย ที่ต้องคัดกรองรายชื่อรัฐมนตรี ให้รอบคอบและปลอดภัยที่สุด ไม่เช่นนั้น จุดจบของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอาจมาถึงเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ